ขันขันขันหมากพร้อมแล้ว <Hey. S 1> ขันหมากพร้อมแล้ว <Hey. S 1> ขันหมากพร้อมแล้วโ okay. 2> 2, อเคอืมสองสั่งไอยังเฮ้ยอ๋ออออ๋ออ๋อ มีน้อยแห่มีจามใ่อันเดียวเว้เราเราพอกันเฮ้ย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 มาเถอะมาเถอะเดี๋ยวมันไม่ใช่โฟกัสที่กูแล้วแหละมาเถอะมาเถอะมาเงินเงินก็ไม่เงินเออเออมาเนี่ยบา่งนู๊กมันไม่อยากให้เนี่ยเลย ไหนไเอามามาตรงไหนกงป้าตรงนี้ไหมอันนี้ว้ใเ้ซื้อมาวเอาของหนูเอาให้แม่ออนเอาไม่ใช่ของพี่ป้าายทายกระปอกแบบนี้แล้วรู้ช่งนี้เอารับมาทำไมล่ย ก็อ <si ันนี้คืออะไรนี่นี่นี่อ่านอ่านจากพี่แดนคขับครับ LG ชาวใหญ่ไทยพม่าแม่น้อยแม่น้อยกูนึกว่าผมแม่น้อยขอบคุณแม่น้อยนะคะก็ต้องขอบคุณแม่น้อยด้วยที่ที่ส่งแม่แม่ออนนะครับไม่งั้นพวกผมก็คงไม่ได้ซื้อให้แกหรอกใช่แกแกพูดว่าไหมมั้งไม่น้อยก็เป็นตัวแทนมอบพันนี้ให้นะคะแฮปปี้เบอร์เดย์คุณอะไม่ใช่ไหนมาที่คนบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวคุณอะจริงจริงเฮ้ยคาจะัวที่ว่าออดรันไทย เออบอมาถูกแล้วมาถูกแล้วป้องให้เป็นตัวแทนพานี้นะคะจากแม่น้อยเ c ซชาวพม่าไทยใหญ่ใช่ขอบคุณมากนะคะขอบคุณแม่น้อยนะคะเอฟซีนะคะจากพม่านะคะขอบคุณมากเลยค่ะเฮ้ยมาต้องมาตรงนี้ดิต้องมาตรงนี้มาตรงนี้ขานเข่ามาเลยเดี๋ยวนุกไปเป็นตัวแทนจากแม่น้อยก็แล้วกันนะครับมาจับพานด้วยกัน แตะแขนที่ล่ะแตะแขนเลยก็ไม่ได้ถือล่ำกันน่ะแตะแขนอ๋อขอแตะหน้าแม็กเธอมานีอยากเบียดเขากว้างๆนี่บ่ม่าอ๋อเป็นตรงนี้ตรงนี้บักกว้างแน่น่ะดูสิมันไม่เอาไงมันเอาแคบๆมันจะเบียดเขาก็อ๋อเป็นวันเกิดแม่ออนขอให้แม่ออนมีความสุขมากๆนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับผมแล้วก็ อันนี้อันนี้เราเป็นตัวแทนให้กับแม่น้อยใช่คแม่น้อยเอฟซีแม่น้อยนะคะเพราะว่าชาวไทยใหญ่ครับแฮปวันเดย์ครับแม่วันค้ามีความสุขมากๆนะขออวยพรแต่ไม่ตลอดไปนะครัะก่อนกอดกอนหน่อยกอดแม่หน่อยกอดแม่หน่อยกอดพี่นุ๊กกอดก่อนพี่นุ๊กกอดกอดเอาก่อนดไป